เศรษฐาขอลาพักร้อนหลบปมร้อนฤดูหนาวก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้เป็นประเด็นทันทีนะครับเมื่อนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาเนี่ยขอลาพักผ่อนจริงๆแล้วการลาพักผ่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับสามารถลาได้แต่ มันมีคำถามเพราะมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะตอนที่นายกที่ชื่อเศรษฐาทวีสินเคยพูดเอาไว้ตอนที่ตัวเองเป็นนายกตอนที่ตัวเองปฏิญาณว่าตัวเองจะทำงาน7วัน24ชั่วโมงไม่มีการพักผ่อนนะครับทำเพื่อประชาชนแต่วันนี้120 วันที่ผ่านมา100วันเนี่ยนะครับก็ประมาณสัก4เดือน นะครับประมาณสัก4เดือนนะครับทำงานมา4เดือนก็ลาพักร้อนและที่สำคัญการ ลาพักผ่อนของนายกเศรษฐาเนี่ยมันก็แปลกๆแปลกๆตรงไหนครับหนึ่งก็คือเอ๊ะเพิ่งจะได้4เดือนเองนะทำงานมา4เดือนแล้วมีการลาแต่ก็ยังก็ต้องยอมรับว่านายกตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคิวแน่นโอ้เดินทางไปที่นั่นเดินทางไปที่นี่เดินทางไปอะไรสารพัดนะครับแต่ก็คือการลาพักผ่อน19ถึง22ของนายกรัฐมนตรีเนี่ยซึ่งอีกไม่กี่วันมันก็จะถึงช่วงปีใหม่แล้วไม่ใช่เหรอนะแต่ก็ช่วงปีใหม่ก็หยุดปีใหม่ก็ไปทำนู่นทำนี่เพราะตอนช่วงปีใหม่คงไม่ได้งานชุกอะไรขนาดนั้น แต่การที่จะลาตอนช่วงนี้มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่า มันมีอะไรหรือเปล่าแน่นอนครับมันก็ต้องเป็นข้อสงสัยมันเป็นคำถามเพราะว่ามันมีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นก็คือเหตุการณ์ที่สำคัญก็คือเหตุการณ์ที่จะครบ120วันของนะครับนักโทษชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรที่อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยครบ120วันซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นแล้วก็เป็นที่ตั้งคำถามแน่นอนครับว่าสังคมสามารถตั้งคำถามได้ครับตั้งข้อสังเกตได้ครับวิพากษ์วิจารณ์ได้ตั้งข้อสงสัยได้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือใครก็แล้วแต่ซึ่งแน่นอนครับเพราะอะไรครับเพราะนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาคือ นะครับนายกรัฐมนตรี ที่ทุกคนสามารถที่จะตั้งคำถามได้วิพากษ์วิจารณ์ได้ตรวจสอบการทำงานได้อะไรทุกอย่างได้แน่นอนครับใครจะเชียร์ใครจะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าทุกคนที่เป็นประชาชนสามารถ ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลได้สามารถตั้งคำถามกับรัฐบาลได้สามารถที่จะนะครับวิพากษ์วิจารณ์การทำงานหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแง่มุมของประชาชนได้อยู่แล้วมันเป็นสิทธิที่ทุกคนสามารถทำได้อยู่แล้วแต่ก็อยู่ที่ว่าวันนี้พื้นฐานอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าวันนี้มีนัยยะอะไรหรือเปล่าเรื่องของที่ว่านายกที่ชื่อเศรษฐานะครับลาพักผ่อน เศรษฐาลาพักผ่อนเนี่ยหลบปมร้อนฤดูหนาวหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.วันอังคารในช่วงบ่ายตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาเป็นต้นไปจะเป็นช่วงเวลาที่เสี่ยนิดเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยลาพักผ่อนตามที่ มีหนังสือลาราชการเอาไว้เศรษฐาจะกลับมาปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งในวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมเวลา 12 นาฬิกาโดยคาดกันว่าในช่วงค่ำวันเดียวกันนายกรัฐมนตรีเนี่ยอาจจะร่วมการแข่งขัน มวยไทยศึก ใหญ่นะครับส่งท้ายปีวันลุมพินี 46 ณ สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา โดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้เหตุผลในการลาพักผ่อนว่าต้องการดูแลแม่ที่อายุ 96 ปีและไปเที่ยวกับลูกที่กลับมาจากต่างประเทศพร้อมยืนยันว่าสามารถติดต่อได้ 24 ชั่วโมงไม่ได้หนีไปไหนแน่นอนว่านายกสามารถที่จะขอลาราชการได้ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการลาของข้าราชการพ.ศ. 2555 ข้อที่ 41 ไม่มีอะไรผิดกฎหมาย แต่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเหตุผลแท้จริงในการลาราชการลึกๆแล้วคืออะไรเพราะทั้งก่อนและหลังการเข้ารับตำแหน่งเศรษฐาเคยประกาศเอาไว้ว่าจะทำงานอย่างไม่เหน็ดไม่เหนื่อยและ7วันนะครับ24 ชั่วโมงหลายเรื่องที่เราชอบเช่นกินอาหารท่องเที่ยวดูฟุตบอลแต่เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็ต้องเสียสละมากมันคือ7วัน24 ชั่วโมงเราต้องทำหลายอย่างผมติดสุขผมยอมรับแต่ถ้าเกิดจะตัดสินใจทำงานแล้วก็ต้องทำให้ได้เพราะมันก็ต้องเสียสละคำตอบของนายเศรษฐาระหว่างให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนช่องหนึ่งก่อนเข้ารับตำแหน่งนี่แหละครับคือวันนี้ก็อย่างที่บอกว่า นายกรัฐมนตรีหรือคุณเศรษฐาเนี่ยเคยพูดอะไรไว้เมื่อพูดอะไรไว้แล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับคำพูดนั้นน่ะมันเป็นนายของตัวเองพอถึงเวลาไม่ทำมันก็ต้องมีปรากฏการณ์ สะท้อนกลับมามีการวิพากษ์วิจารณ์มีการไอ้นี่อยู่แล้วเพราะอะไรครับเพราะคุณพูดเอาไว้แต่ก็อย่างที่บอกว่านายกที่ชื่อเศรษฐาเนี่ยเป็นคนที่ไม่รักษาคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนอยู่แล้วเป็นคนที่ไม่ทำตามคำพูดที่ให้ไว้กับประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ไม่มีความหมายเพราะคนอย่างคนที่ชื่อเศรษฐาเนี่ยไม่ทำตามคำพูดของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่เคยไม่รักษาคำพูดนะครับเคยไม่ทำตามคำพูดถึงเวลาก็ใช้วิธีบิดใช้วิธีแถในเรื่องของคำพูดของตัวเองต่อไปขณะที่ในวันที่รับพระราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาก็ยังย้ำว่าผมนายเศรษฐาทวีสินจะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานรับฟังเสียงพี่น้องประชาชนและไม่ผิดเพราะนับตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม 256 ที่เป็นนายกเต็มตัวเศรษฐาทำงานอย่างขมักเขม้นไม่เว้นแต่วันเสาร์และอาทิตย์วันวันหนึ่งมีตารางอัดแน่นพืชไปหมด จนคนยังแซวว่าผู้นำฟิตมากแต่จู่ๆกลับมาลาพักร้อนในช่วงบ่ายโมงของวันอังคารที่ 19 ธันวาคมถึงเที่ยงวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคมมันจึงผิด สังเกตไป อีกอย่างหนึ่งต้องการที่จะลาพักร้อนอีกไม่กี่วันก็จะใกล้ถึงวันหยุดยาวเทศกาลปีใหม่4วันก็คือตั้งแต่วันที่29ธันวา256จนถึงวันที่1มกราคม2567เหตุใดนายกจึงไม่ขอลาช่วงนั้นนี่แหละครับคือสิ่งที่แปลกทำไมนายกถึงไม่ลาช่วงที่29ถึงวันที่1เลยเพราะมันเป็นวันช่วงหยุดปีใหม่อยู่แล้วอะไรอะไรอยู่แล้วแต่ทำไมถึงมาลาช่วงนี้เอ๊ะมันแปลกหรือเปล่าจุดที่น่าสนใจก็คือช่วงที่เศรษฐาลาพักร้อนคาบเกี่ยวกับวันพุธและวันพฤหัสซึ่งมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและมีการตั้งกระทู้ถามสดรอนายกอยู่นี่ไงครับก็คือช่วงที่ลาเป็นวันช่วงวันพุธกับวันพฤหัสแล้วก็มีการตั้งกระทู้ถามสดและรับประกันได้การตั้งกระทู้ถามสดเนี่ยจะต้องมีเรื่องของนักโทษชายที่ชื่อทักษิณอย่างแน่นอนเพราะเป็นปัญหาอยู่นะครับโดยสัปดาห์ก่อนนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคก้าวไกลในฐานะประธาน คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งกระทู้ถามสดนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับการแต่งตั้งนายตำรวจตำแหน่งผู้กำกับการที่นายเศรษฐานะครับเคยหลุดปากเอาไว้กลางห้องประชุมสสเพื่อไทยพรรคเพื่อไทย รวมถึงเรื่องของการโยกย้ายไม่เป็นธรรมกรณีผู้กำกับตม.ภูเก็ตได้ทำจดหมายลาออกจากตำแหน่งถึงแม้ว่านายกรัฐมนตรีจะมอบหมายให้นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีเข้ามาชี้แจงแทนในสัปดาห์ก่อนแต่ดูเหมือนคณะกรรมาธิการจะยังไม่พอใจและมองว่านายกอ้างภารกิจนะเพื่อชิ่งการตอบกระทู้ซึ่งสัปดาห์นี้ฝ่ายค้านน่าจะรุกไล่ต่อรวมไปถึงเรื่องอื่นๆด้วยขณะเดียวกันนายจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนมองไปที่ปมร้อนเรื่องของทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่โรงพยาบาลตำรวจครบ120 วันที่ทำให้เศรษฐาลาพักร้อนในฤดูหนาว โดยนายจตุพรตั้งข้อสังเกตว่าก่อนถึง 22 ธันวาคม 2566 หรือก่อนอยู่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจครบ 120 วัน คณะกรรมการที่รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นประธานตามระเบียบราชทัณฑ์ให้คุมขังนอกเรือนจำอาจมีมติให้ทักษิณเปลี่ยนจากคุกไปอยู่บ้านได้เพราะกรมราชทัณฑ์ต้องหลีกเลี่ยงรายงาน 120 วันก็เป็นไปได้ ดังนั้นนายกรัฐมนตรีจึงลาพักร้อนในช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวเช่นนี้คงไม่ต้องการรับรู้รับทราบการรายงาน 120 วันจัดเป็นลีลาการเมืองที่แผ่วพราวเพราะคงไม่ต้องการรับรู้การตัดสินใจให้ทักษิณเปลี่ยนจากคุกไปเป็นคุมขังอยู่บ้านได้เฉลิมฉลองวันปีใหม่ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าคงเป็นดิวหนึ่งในยุทธการฟ้าใสให้กับบ้านถ้าเป็นเช่นนี้แล้วประชาชนจะว่าอย่างไรนายจตุพรระบุอย่างไรก็ดีวิธีหลบหลีกของนายเศรษฐามีความคล้ายคลึงกับสมัยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีอยู่ไม่น้อย โดยเมื่อครั้งนางสาวยิ่งลักษณ์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมักจะมีภารกิจไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือนอกประเทศในช่วงวันพุธและวันพฤหัสบดีที่ตรงกับการประชุมของสภาบ่อยครั้งแบบไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ยิ่งลักษณ์ไปตอบกระทู้น้อยมากขณะที่เศรษฐานับตั้งแต่เข้ามา รับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพิ่งจะได้ตอบกระทู้เพียงครั้งเดียวคือ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 256และเป็นกระทู้ที่พรรคร่วมรัฐบาลถามกันเองขณะที่กระทู้ของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลถูกแจ้งว่านายกไม่ประสงค์ที่จะตอบซึ่งปัจจุบันมีประเด็นร้อนหลายเรื่องที่พรรคก้าวไกลในฐานะฝ่ายค้านที่ต้องการจะถามเหตุนี้จึงทำให้มีการวิพากษ์วิจารณ์กันว่าสรุปแล้วเจตนาการลาพักร้อนหรือลาหลบร้อนกันแน่ๆนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นายกรัฐมนตรีเหมือนกับว่าจะไม่ตอบกระทู้ในสภาการตอบกระทู้ในสภาหรือตอบมันคือการที่เปิดเผยข้อมูลต่างๆให้ประชาชนได้รับทราบประชาชนได้รับรู้แต่วันนี้นายกรัฐมนตรีเร่งที่จะตอบเรื่องที่นี้แล้วจะให้ประชาชนคิดยังไงนะครับทุกคนก็ลองดูว่าการที่ทำแบบนี้มันเพื่อการนะครับปกปิดประชาชนหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ